ปานนี้ ฉันจะแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากแก
ลงไหนกันสนามบอลเหรอ
Yes ข้างนอกมีคน มันรุมกูสองตัว หัวกูอยู่ใส่สู
เอ้าก็มึงไม่เอาจากกูเอง
เอ้าแยกจากมึงอะไร กูก็วิ่งมาเก็บของ ให้กูแย่งมึงของมึงเหรอ
มึงไม่ได้บอกกูว่ามันมีตัวนั้นกูจะรู้นะ
อืม บักห่านี่ ตดอีกแล้ว
มันกินหนึ่งท้องตัวตัวตัว
กินอิหยังบ่สุมา
ทุเรียนมึงนั่นแหละบ่สุก
เรียนบ่ <laughs> เรียนบ่สุกมันหยังท้องตดนำบ่
เอ้ามึงก็บอกทุเรียนไปต้มแต่นะมันยังสุก
เอ้า เฮ็ดแนวเว้าไปอีก สรรหา หาเว้าไป
มีแค่นั้นเหรอ มีคน
อยู่ไหนอะ เจอละข้างนอก อัจฉริยาลาดกู
I'm so sorry. ถึงกระเป๋าขามใส่นี้
เอ้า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 โอ้สองตัว
ใครปลาโมโลทอฟเอ้ยใครปลา ระเบิดไฟมา
ไม่รู้แล้ว อยู่ไหนอะ
ข้างหลังเรา
แสดงว่ามันนั่นแหละปาใส่เขา มันมีจังหวะหนึ่งที่มันชะงักไป ปาสโมกเนี่ยเหรอ
ปลาโมปลา
อ๋อ เพื่อนมันล้มไงเมื่อกี้นะ ซื้อของก่อน อืมแม็กดำ
ยี่สิบบาทซื้ออะไรได้บ้าง
ถามเจ้าของร้านเลย ปะ
ไปไหน
ย้ายที่ ไปตรงหมู่บ้านนู้นอะที่เคยไปฟาร์มประจำ
Marked a location.
เป็นไรคะ
กินหลายมื้อ
อิ่มหลายก็เมื่อยใช่ไหม ชีวิตคนเรา เหนื่อยหน่อยแต่อร่อยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เหนื่อยน้อยแต่อร่อยแน่
มีคน
อยู่ใส่ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ มันปรับปุ่มอีกแล้วหรือเปล่าเธอ แบบปรับขยับอันนี้เกินอะ บี เอ็ม โฟร์ ได้หรือยัง
I got supplies.
เนี่ยไอ้ก็สะพายเนี่ย อยากได้แต่ลูกซองตอนนี้ยังไม่ได้ ไม่เก็บเอายัง เอ้า อยู่ข้างนอกคุณไหม หาลูกซองอ่ะตอนเนี้ย โอ้ ตัวอะไรมายืนอยู่นี่ ตัวอันนี้เรียกว่าตัวอะไร
มีคน
ป้าหมวกสาม เอาไหม
ไม่ไปแล้ว
Marked an enemy's death crate.
เอ้าใครยิง
เอา เธอ
กูเหรอ
อืม อะไรของเขาวะ ดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่ดูไม่ ป้าได้แล้วเหรอหมวกสาม เนี่ยศพอยู่เนี่ย
จะไปเก็บไอ้ดอกข้างใน
อ๋อโอเคไปไปไป ไปไหนไปด้วย ออกช่วยสองบาท ขึ้นเขาลงห้วย ช่วยเลยห้าบาท
สนุกเหมือนกัน
เอ้า ไม่เคยฟังเหรอ <laughs> เพลงกับอะไรเพลงประกอบหนังนานละ ร้องเพลงนี่บอกอายุเลยอะ Thank you very much. ไม่ได้ที่แต่งปืนนานแล้วนะ โอ้ยเนาะ แทบจะไม่ได้ไปไหนจากโซนเดิมที่เราอยู่เลยนะ
มีมีคนคน
อยู่ใส่ อยู่ห่างจากเมียเป็นร้อยเมตรเลยมึงอ่ะ จักจุกใส่
Marked a location.
ไป
ต้องยิงเข้ามันนะ
เขาเจอเขาเจออยู่นี่
เสื้อสีชมพูหรอก
Marked a location.
บักกันที่วิ่งออกมานี่เสื้อสีดำ ไปไหนแล้ววะ ตีบักอันนี้แน่เลย ป๊าป๊าวงบีบ วิ่งค่ะ
อืม
โคตรเดือดอะ <laughs> ข้างหน้าโคตรเดือด ป้าพักหมู่บ้านนี้ปั๊มเลือดก่อน
บีเขาเจอคนข้างหน้า
ป้าอยู่ไหนอ่ะ เออ มันมีคนยิงเขาเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ายิงมาจากไหน
ฝั่งเธอมี
รู้ เมื่อกี้อ่ะ มันมีตัวหนึ่งยิงมา เขาจะวิ่งมาช่วยเธอไง
แต่เขาเปล่าแต่เขาเก็บไปแล้วนะ
น่าจะมั้ง เจอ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 
Marked a location.
เธออยู่ตรงไหนเธอไม่ได้อยู่กับเขา
ก็เขาวิ่งมาแล้วไง อีดอก ไม่สนรูปหัวใครอะตอนนี้
ไปเลย
วงไปไหน เข้าหมู่บ้านเหรอ ชิบหาย
ไม่มีคนเจอ
อืม
เจอทองซองแล้ว แก๊สไปก่อน เห็นไหม โอ้โอ้
กำลังไปกำลังไป อยู่ในอีก อยู่ในอีก
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
We're the best.
กูเกลียดท่าเต้น
ปล่อยฟ้ามาลายทอง